เดี๋ยวเบิ่งก่อน พาพี่น้องชมซะก่อน เฮาต้องฟ้าวกินนะครับ บ่นั้นมันสิเน่า อุ้ย เหลือบ่กี่หน่วยครับพี่น้อง เหลือบ่กี่หน่วย รอเบิ่งซะก่อนนะครับ จั่งกิน อุ้ย หน่วยใหญ่ ใหญ่แฮง ขออย่าเน่าเด้อ เบิ่งพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม วิธีปาดบักโม เอ้ย ต้องใส่แฮง อย่าบอกนะว่าบ่สุก อย่าบอกนะว่าไม่สุก เดี๋ยวมันสิร่วงมือ จะเอามีดวางไว้ก่อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่นานะครับ ก็มาแต่เมืองแล้ว ครับ ตอนนี้ก็สิไปกินบักโมนะครับ ไปกินบักโม ครับ ก็เดินทางไปตอนนี้เลยนะครับ เบิ่งหมาน้อยสองตัวนี่ครับ เบิ่งหมาน้อย มันกวนผม มาเร็วเร็วเร็วครับ ไปกินบักโมเลยนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆครับพี่น้อง ย่างไปสามไฮ่นาก็ฮอดอยู่หั่นนั่น รอบก่อนเคยพามาแล้วพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงใกล้สิยามมื้อแลงนะครับ ใกล้สิยามมื้อแลง คิดว่ามันเริ่มสิสุกแล้วล่ะ ก็ถือมีดมานำครับพี่น้อง สิไปกินเลย ตั้งกล้องกินเลยนะครับ ก็น่าสิสุกแล้วล่ะ อู้ บักม่วงเป็นดอกหลายขนาดครับ ปีนี้บักม่วงเป็นดอกสุดต้นเลย โอ้ย เน่าสนั่นพี่น้อง บ่น่าเลย เสียดายแท้เด้ นี่ก็เน่าเด้นี่ ครับ อีหลีเน่า แต่เสียดายครับ ครับ ก็สิหาหน่วยใหญ่ๆนะครับ กิน เดี๋ยวเบิ่งก่อน พาพี่น้องชมซะก่อน เฮาต้องฟ้าวกินนะครับ บ่นั้นมันสิเน่า อุ้ย เหลือบ่กี่หน่วยครับพี่น้อง เหลือบ่กี่หน่วย สิเน่าเบิดล่ะ เสียดายเด้ ครับ สิหากิน เลาะเบิ่งซะก่อน โอ้ หน่วยนี่ก็ใหญ่อยู่ เลาะเบิ่งให้เบิด ป๊าดครับ เบิ่ง อู้ย ตาเสียดาย รอเบิ่งซะก่อนนะครับ จั่งกิน โอ้ย หน่วยใหญ่ ใหญ่แฮง ขออย่าเน่าเด้อ อย่าเน่าเด้อ อย่าเน่าเด้อ ไปรอเบิ่งฝั่งทางนี้อีกก่อน สิกินหน่วยหนึ่งนะครับพี่น้อง อันนี้หน่วยนี้เป็นหยัง มันคือเป็นรูปร่างแนวนี้ คือเป็นแปลกๆ บิดเบี้ยว โอ้ย ตาเสียดายเด้ เบิ่งครับพี่น้อง ตาเสียดาย เสียดายอีหลี เน่าไปบักหลายหน่วยล่ะ อู้ย เซ็ง ต้องฟ้าวกินนะครับ บ่มันสิเป็นแบบพวกนี้ เน่าถิ่มสนั่น ที่ปลูกไว้นี่ เพราะว่าปลูกกินนะครับ บ่ได้ปลูกขายหรอกล่ะ ลงทุนบ่หลายครับพี่น้อง ว่าแต่มีที่ดิน แค่ซื้อเมล็ดนะครับ นี่ก็ถืกเจาะไปแล้วนะครับพี่น้อง ถืกเจาะไปแล้ว หน่วยนี่เป็นจั่งใด สิกินหน่วยใดดี คิดเบิ่งก่อนพี่น้อง หาซอยผมแหน่ เอาหน่วยใดดี คิดว่าสิเอาหน่วยพอดีพองามนะครับ บ่ใหญ่เกินไป โอเค เลือกได้ละ สิเอาหน่วยนี่ กินหน่วยนี่นะครับ เอาสิตั้งกล้องกินกันเลย ตั้งกล้องบ่อนใดดีจั่งสิเหมาะ ครับ หน่วยใหญ่เติบอยู่ ตั้งกล้องบ่อนนี่ ครับพี่น้อง เฮาก็สินั่งกินอยู่บ่อนนี่มันเลยนะครับ ครับ ก็ได้มาหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวสิปาดเบิ่ง เสียดายหน่วยมันเน่าขนาดเด้อพี่น้อง แม่ผมก็ว่าอยู่มันเน่าถิ่มหลายแล้วต้องฟ้าวกิน ครับ เดี๋ยวสิปาด โอ้ยพี่น้อง มันเน่า เบิ่งมันเน่า มันมีแนวเจาะล่ะ มันเน่า มีหนอนนำ ไผสิกิน บ่กินนะครับ เอาถิ่ม เดี๋ยวเบิ่งทางนี่ก่อน ทางมันบ่เน่า เอาทางนี่กินได้อยู่ ทางหมู่นี้มันบ่เน่า บ่แซ่บคือเก่า มันกินทางมันบ่เน่านะครับ ทางมันเน่าก็บ่กิน เบิ่งติมันหนอนเจาะนี่พี่น้อง อันนี้บ่มีหนอนบ่อนนี่ ซื้อแล้วกินบ่อนมันบ่มีหนอน สำหรับเฟืองนี่นะครับ เฟืองนี่เอาถิ่ม ก็หวานๆ อยู่ แต่ว่าบ่หวานแฮง บ่ค่อยหวาน ต้องเบิ่งดีๆ เด้ บ่อนใดมีหนอนบ่กิน เพราะว่าตอนหว่างหั้นน่ะมันอันนั้นนะครับ ฝ่ายหว่างหั้นมันมีหนอน แต่ว่าฝ่ายนี่บ่มี บ่แซ่บเลยพี่น้อง ไปเลือกเบิ่งหน่วยใหม่ดีกว่า มันบ่แซ่บ เอาถึง ไปเบิ่งอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ครับ เฮาสิไปเบิ่งอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ว่ามันสิแซ่บบ่ เอาหน่วยใดดีพี่น้องเลือกซอยกันเร็ว <laughs> เอาหน่วยใดดี หน่วยนี้เป็นตาเอาบ่ มันต้องเอาหน่วยใดดีวะ เอาลองเอาหน่วยนี่ก็ได้ มันสิสุกบ่ล่ะเนาะ ย้านมันเน่า อันนี้ก็มีหมากถั่วครับพี่น้อง แม่ผมเพิ่นก็เซามาหดมันแล้วนะครับ ปะถิ่ม บ่ค่อยหดล่ะ เพราะมันบ่งาม ครับ หาเบิ่งก่อน เอาหน่วยนี่ก็ได้ ย้านมันเน่าถิ่มก่อน เอาหน่วยนี่ ไปนั่งกินบ่อนเก่า ไสละมีด บ่อนผมนั่งกินอยู่บ่อนใดล่ะน้อ นี่ก็ใหญ่อยู่ บ่อนนี่ นั่งกินบ่อนเก่า บ่อนนั้นโยนถิ่มไปหว่างหั้นนั่น เอามาปาดเบิ่งพร้อมกันว่ามันสิสุกบ่ เบิ่งพร้อมกันเลย ปาดเบิ่งพร้อมกัน สำหรับหน่วยนี่ เอาบ่วงวางไว้นี่ก่อน เบิ่งพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม วิธีปาดบักโม เอ้ย ต้องใส่แฮง อย่าบอกนะว่าบ่สุก อย่าบอกนะว่าไม่สุก เดี๋ยวมันสิร่วงมือ จะเอามีดวางไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สุดยอด สุกอยู่พี่น้อง สุกครับ สุก แดงใจวายเลย เอา ก็สิกินเฟืองใดก่อนดี เอาอีกกินเฟืองหนึ่ง เซากินแล้วเด้อพี่น้อง กินบ่ไหว หวานดี ก็หวานพอดี บ่หวานแฮง ก็หวานดีอยู่ เสียดายหน่วยมันเน่า ทั้งเบิดนี่พี่น้องบ่ได้ปลูกขาย ปลูกกิน แม่ผมดอกลาวปลูกไว้ พอได้กินบ่ได้ซื้อนะครับพี่น้อง พอเอาถิ่ม เริ่มอิ่มละ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้ามีเป็นของเจ้าของมันก็บ่อยาก แต่ถ้าเฮาบ่มีนี่ โอ้ย จะแม่นอยากซื้อได้พี่น้อง ถ้ามีซะแท้ก็กินพอปานนั้นล่ะพี่น้อง ถ้ามีเป็นของเจ้าของเอง แต่ถ้าเฮาบ่มีนี่อยากซื้อเขาขนาดได้นี่ ตอนนี้ก็อากาศดีนำพี่น้อง ลมนำ โอ้ย เหี่ย คล้ายๆ ไอศกรีม เบิ่งหลายมัน อันนี้บ่แม่นพันธุ์จินตหรา อันหว่างหั้นน่ะพันธุ์จินตหรา กินบักโม่นี่ลุกเยี่ยวขนาดเด้อพี่น้อง บ่คือบักพร้าวเด้อ บักพร้าวก็ลุกเยี่ยวคือกัน แต่ว่าบักโม่นี่สิเป็นน้ำคือกัน ลุกเยี่ยวคือกัน กินจนเอื้อม ในมันต้องแกะออก ผมบ่กินเมล็ดเด้อ อิหยังเอา ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ บ่มีได้ บ่มี บ่มี เข้าไปซื้อเอาโลดอยู่ในบ้านนั่น เจ้าสิไปซื้อหยังเกาะ โอ้ย ไปซื้อคาวเดียวเขาเปิดอยู่ ฟ้าวไป เดี๋ยวค่ำจักหน่อยเขาสิปิดร้านได้ บ่มีเบอร์แล้ว ฟังหั้นก็อาวผมนะครับ เพิ่นถามว่า มีเบอร์เจ้าของร้านอาหารตามสั่งบ่ ผมบอกว่าบ่มี เฮือนข้างๆ ผมนี่สิเป็นเฮือนแบบว่า เป็นร้านค้า แล้วก็ร้านขายกับข้าวอยู่บ่อนเดียวกันนะครับ ขายของชำ แล้วก็ขายกับข้าวอาหารตามสั่งนะครับ ก็ดีอยู่ แต่กี้ก็สิมีเฮือนพ่อหลุยกับแม่แวว เพิ่นก็เป็นเฮือนโรงสี ซุมื้อนี้เพิ่นก็ไปอยู่นานะครับ เอาครับซั่นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ ครับ แล้วพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ไป บ๊ายบาย